สวัสดีครับ พบกับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง Thai PBS Podcast ทุกท่านสามารถติดตามฟังย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ตอนไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตพาไปชัยปุระอีกครั้งกับหนึ่งราตรีในวังแห่งมหาราชาชัยปู
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
ทำไมบอกว่าชัยปุระอีกครั้ง เพราะเคยพาไปแล้วนะครับ เมื่อนานมากแล้วนะครับ ปรากฏว่าผมไปครั้งนั้นเนี่ยนะครับ มีคนไปฟังที่ผมพามาเล่า ปรากฏว่าคนที่ฟังเนี่ยนะครับ เขาเป็นทัวร์ organizer เขา organize ให้กับแขกชุดพิเศษที่เรียกว่ามหาราชาทริป เขาพาแขกไปตั้ง เก้าสิบ คน แล้วก็บอกว่าฟังที่ผมเนี่ยผมเล่าไปชัยปุระนะครับ ราชาสถานเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเขาชอบมากเลย อยากให้ผมไปอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกว่าดีเลอร์เขาบอกไปสินะครับ สุดท้ายไปก็ไป ไปคราวนี้ถามว่ามีอะไรใหม่ไหม มีอะไรพิเศษไหม ทำไมต้องมาพาไปเที่ยวมีเรื่องอีกครั้ง มีแน่นอนครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือครั้งที่แล้วไปมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ครั้งนี้ไปมาสดๆร้อนๆ ไปเห็นบรรยากาศและสภาพใหม่และการเปลี่ยนแปลงใหม่มีข้อมูลใหม่นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ไปคราวนี้เนาะ ผมไปกับดารา มีดาราชื่อเป็นพระเอก ชื่อคุณเดี่ยว ชื่อจริงอะไรแล้วก็ไม่รู้สุรวัฒน์ไปด้วยนะครับ ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยนะ ก็ได้ไปเที่ยวกับเรา เราเป็นก็เหมือนก็เป็น buddy นะ เป็น buddy พาเที่ยวนะครับ แต่จริงเขามีมัคคุเทศก์อินเดียประจำนะครับ แล้วก็มีมัคคุเทศก์ไทยประจำ เราสองคนเนี่ยไปคนไปช่วยเติมสีสัน แต่ที่สำคัญก็คือว่าตามที่บอกนะครับว่าไปคราวนี้เนี่ยเราไปอยู่ในวังมหาราชาแห่งใจปู ไม่ถึงก็ไปนอนนะครับ แต่ไปอยู่หลายชั่วโมงเลย ไปปิดวังจัดเลี้ยงกันกลางคืน ซึ่งโดยทั่วไปไม่มีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้จึงอดไม่ได้ครับที่จะต้องพาไปมีเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่เขาขอให้ผมช่วยเล่าเนี่ยนอกเหนือจากที่มัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับก็แน่นอนละเขารู้เรื่องดีที่สุด อันที่สองมัคคุเทศก์ไทยซึ่งก็จะคอยดูแลความเรียบร้อยต่างๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผมช่วยชี้ให้เห็นประเด็นที่สำคัญของเรื่องของมหาราชาและเรื่องของชัยปุระราชาสถานนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าท่านผู้ฟังคงจะ พอจะจำข่าวที่แล้วได้แต่ผมขอย้อนนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอินเดียนี่ใหญ่มากนะเราเรียกว่าเป็นอนุทวีปอะหรือบางทีเรียกว่าชมพูทวีปมันใหญ่จริงๆใหญ่ขนาดไหนเอาว่าแต่ละ รัฐของอินเดียเนี่ย ใช้คำว่าใหญ่กว่าประเทศไทยนะครับอย่างเช่นราชาสถานเนี่ยมีพลเมืองเนี่ยหลายสิบล้าน เรียกว่าครึ่งประเทศไทยอะแล้วพื้นที่ก็ใหญ่มากอินเดียเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลความที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยทำให้อินเดียนะครับมี ราชาหรือที่เขาเรียกว่ามหาราชาอยู่เยอะมากนะครับเยอะจริงๆเรียกว่าแต่ละแคว้นแคว้นเฉพาะใน แคว้นราชาสถานเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันทุกวันนี้นะยังมีมหาราชาอยู่ตั้งยี่สิบกว่าองค์เลยท่านงงไหมฮะ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยเนาะแล้วก็มีการเลือกตั้งเขาบอกเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุด มีการเลือกตั้งมีนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีเอ้ามีมหาราชาเฉพาะราชาสถานแห่งเดียวมีมีมหาราชาตั้งยี่สิบกว่าคนมันยังไงกันเนี่ยท่านจะจะงง เริ่มต้นว่าอินเดียเนี่ยใหญ่มากเพราะฉะนั้นมหาราชาหรือชาของแต่ละพื้นที่แต่ละแคว้นเนี่ยเต็มไปหมดแล้วอินเดียเนี่ยเกิดการเปลี่ยนผ่านใหญ่ๆ สองสาม ครั้งครั้งที่หนึ่งก็คือ มี มหาจักรพรรดิคือราชาของราชานะคือท่านใหญ่พิชิตแล้วเอาชนะราชาทั้งหลายหรือทุกมหาราชาทุกราชาก็ยอมท่านนะ ไม่ใช่กี่องค์นะครับองค์ที่สามารถรวมอินเดียได้เกือบทั้งอนุทวีปก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อราวๆพ.ศ. สามร้อย สองร้อยกว่ากว่าสามร้อยแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับทายาทของพระเจ้าอโศกราชวงศ์มารยะเนี่ยก็ครองกันมาได้อีกไม่ใช่กี่องค์ก็ ประเทศอินเดียก็แตกนะแตกเป็น แคว้นนู้นแคว้นนี้เป็นนู่นเป็นนี่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้สักเท่าไหร่นะครับที่เคยรวมได้เช่นยุคคุปตะก็รวมไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลเท่ากับสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ก็มีมหาจักรพรรดิกับมหาราชาแล้วก็ราชา อยู่ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็รบกันบ้างร่วมมือกันบ้างเป็นปกตินะครับของสำหรับแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่พลเมืองเขาก็ทุกวันนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเข้าไปแล้วแต่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ของอินเดียนะครับ เ, อ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกี่ยวกับราชาสถานมากเนี่ยก็คือว่า ราชวงศ์โมกุลนะครับก็คือเป็นนักรบจากทางที่ราบสูงข้างบนบางฝ่ายก็บอกมีเลือดมองโกเดินทางมาเป็นนักรบและกลุ่มที่ถือมุสลิมอินเดียเนี่ย เดิมเขาก็ถือหลายศาสนานะครับแล้วก็มาถือพุทธแล้วก็ถือศาสนาเชนแล้วถือศาสนาฮินดูแล้วส่วนใหญ่ก็ถือศาสนาฮินดูจน ราชวงศ์โมกุลเนี่ยนะครับ เข้ามาทางเหนือแล้วก็รุกรบกับ มหาราชาทั้งหลายรุกรบจนสามารถนะครับรวมอินเดียได้เกือบเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในราชวงศ์โมกุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดลีสุลต่านนะครับเราก็มีเรื่องของอักบานะฮะจาฮานกีชาจาฮานแล้วเอารังเซฟเนี่ยสี่องค์นี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์โมกุลที่ถือมุสลิมแล้วก็เข้ามารวมอินเดียได้แบบรุกรบแล้วก็เอาชนะมหาราชาทั้งหลายได้ จนตอนหลังพอ พอเกิดการอ่อนกำลังลงของราชวงศ์โมกุลก็พอดีอังกฤษเข้ามาตอนที่อังกฤษเข้ามาเนี่ยนะครับอังกฤษก็พยายามที่จะต้องเอาชนะ ราชวงศ์โมกุลให้ได้ขณะเดียวกันก็เอาชนะมหาราชาต่างๆได้ด้วยเพราะ เราขณะที่ทางราชวงศ์โมกุลปกครองได้มหาราชาก็ยังมีอยู่นะครับบางมหาราชาก็ดื้อแพ่งบางมหาราชาก็ยอมจำนนยอมแพ้แต่ก็พร้อมที่จะตั้งตัวเป็นอิสระ พออังกฤษเข้ามาเนี่ยอังกฤษก็ สู้กับมหาราชาเจรจากับมหาราชาขณะเดียวกันก็สู้กับราชวงศ์โมกุล ความสำเร็จของอังกฤษก็คืออังกฤษเนี่ยสามารถ สู้กับมหาราชาและทำความตกลงกับมหาราชาได้ว่า ไปรุมกันเอาชนะ ราชวงศ์โมกุลนะครับแล้วถ้าชนะราชวงศ์โมกุลแล้วอังกฤษเนี่ยจะปกครองแล้วก็จะให้มหาราชาเนี่ยนะครับมีศักดิ์และมีสิทธิ์เป็นมหาราชาได้ด้วย สุดท้ายเนี่ยอังกฤษจึงเป็นน่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ปกครองอินเดียได้ได้เกือบทั้งเลย มีพื้นที่ที่อังกฤษปกครองแรกๆเนี่ยปกครองโดยบริษัทด้วยซ้ำไปแล้วตอนหลังก็ยกเป็นอุปราชนะครับอันที่สองคือเป็นพื้นที่ที่มีมหาราชาปกครองนะครับแล้วอังกฤษก็เจรจากันแล้วมีทั้งมหาราชาดั้งเดิมกับมหาราชาที่อังกฤษแต่งตั้ง ดังนั้นเนี่ยมาช่วงสุดท้ายนะครับพอช่วงที่ อินเดียจะประกาศเป็นอิสรภาพตอนนั้นมหาราชาก็ยังมีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการเจรจาทำความตกลงกับมหาราชาทั้งหลายว่า ถ้า ขับไล่เอียงอังกฤษออกไปได้อินเดียเป็นอิสรภาพได้แล้วมหาราชาก็ยังดำรงเป็นมหาราชาได้นะครับโดยแรกๆบางมหาราชาก็ไม่ยอมบางมหาราชาก็ยอมแต่จนถึงที่สุดเอาว่าทุกวันนี้นะครับมหาราชา ทั้งหมด ก็ ตกลงปรงใจว่า เป็นส่วนหนึ่งของ สาธารณรัฐอินเดีย นะครับซึ่ง ปกครองโดยระบบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งกลางมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐสภาเรียกว่าโลกสภาแล้วก็มีประธานาธิบดี ขณะเดียวกันมีการเลือกตั้งผู้ว่ารัฐ นะผู้เลือกตั้งบ้างหรือว่าแต่งตั้งบ้างนะครับแต่ละรัฐเนี่ยมีการเลือกตั้ง ขณะเดียวกันนะมหาราชาซึ่งไม่ได้ใหญ่เท่ากับรัฐนะครับมหาราชาซึ่งอยู่ในแต่ละเขตแต่ละเขตก็ยังดำรงเป็นมหาราชาถามว่ามหาราชาอยู่เป็นอย่างไร ผมว่าท่านก็อยู่เป็นเหมือนกับเป็นแลนด์ลอร์ดเป็นเจ้าของที่ดินและก็เจ้าของทรัพย์สินหรือก็ผู้คนที่อยู่ในอาณัติของท่านอย่างเช่นราชาสถานเนี่ยเป็นรัฐรัฐหนึ่งรัฐนี้เนี่ย มีมหาราชาเยอะแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องมหาราชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมหาราชาชัยสิงห์เนี่ยนะครับซึ่งทำให้เป็นที่ชื่อของ ชัยปุระเนี่ยนะครับก็เพราะมหาราชาชัยสิงห์เนี่ยเป็นมหาราชาที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วขณะเดียวกันมีมหาราชาอื่นๆอีกยี่สิบกว่าองค์เนี่ยอยู่ในราชาสถานทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในรัฐที่ ได้ชื่อว่าราชาสถาน ตอนสมัย เดลีสุลต่านหรือราชวงศ์โมกุลเนี่ยนะครับ มหาราชาที่ราชาสถานเนี่ยคือคู่ต่อสู้ยอมบ้างไม่ยอมบ้างก็สู้กันบ้างนะครับก็เป็นกำลังสำคัญในการทัดทานหรือร่วมไม้ร่วมมือและสุดท้ายก็คือ มีส่วนในการที่ทำให้ทางฝ่ายเดลีสุลต่านอ่อนกำลังอังกฤษขึ้นมาได้และสุดท้ายพออังกฤษออกไป มหาราชาแห่งราชสถานก็ยังอยู่นะครับอันนี้ท่านพอเข้าใจแล้วนะครับว่าราชาสถานเนี่ยมีความหมายเพื่อเราทำความเข้าใจความมีมหาราชาในอินเดียจนอยู่ทุกวันนี้นี่การไปราชาสถานเนี่ยจริงๆเนี่ยคราวที่แล้วผมพาไปหลายที่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากเป็น แขกพิเศษเขา และส่วนใหญ่ไม่เคยมาอินเดียนะครับเพราะทุกคนเนี่ยกลัวอินเดียมากเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลอย่างดีนั้นจะเลือกไปเพียงไม่กี่ที่แล้วก็เน้นการดูแลแบบสบายหน่อยเพราะฉะนั้นการไปครั้งนี้ไปเพียงสี่ที่ก็คือไปที่ Amber Fort ไปที่ฮาวามาฮาลหรือก็หรือพระราชวังสายลมเนาะแล้วก็ไปที่ย่านตลาดแล้วก็ไปที่ City Palace คือวังของมหาราชาที่อยู่ในเมืองนะครับ การไปครั้งนี้นะผมขออนุญาต เพิ่มที่คราวที่แล้วไม่ได้เล่านะครับ อันที่หนึ่งคือไป Amber Bridge ไป Amber Fort การไป Amber Fort เนี่ยครับ เขาถ้าเรามีรถรถขึ้นไปถึงข้างบนเลยแล้วก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าเลยหรือถ้าอยากจะขี่ช้างก็ไปที่ประตูฝั่งฝั่งไอฝั่งตะวันออกก็ขึ้นช้างไปที่ประตูสุริยันเลยนะครับแต่ถ้านั่งรถไปเนี่ยก็ขึ้นเข้าประตูที่ประตูจันทราประตูพระจันทร์นะครับประตูดวงจันทร์แต่คราวนี้เนื่องจากคณะใหญ่เนาะบรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเราไปกันรถบัสรถบัสขึ้นไม่ได้นะครับ Amber Fort นี่เป็นป้อมปราการของ ของเนี่ยของมหาราชาแห่งชัยปุระเนี่ยนะครับที่ ท่านสร้างไว้อยู่อยู่บนบนยอดเขานู่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องมาจอดรถบัสแล้วก็ขึ้นรถจี๊ปนะก็เหมือนกับแบบ adventure หน่อยๆเนาะขึ้นรถจี๊ปเป็นเป็นพาเหรดเป็นขบวนเลยก็เก้าสิบคนจี๊ปคันหนึ่งนั่งได้หกคนเงี้ยนะครับก็ไปกันเป็น ยี่สิบ คันนะครับจี๊ปขึ้นไปเป็นคาราวานขึ้นไปหน้าที่ของผมก็คือจะต้อง brief ให้ผู้มาเที่ยวเนี่ยนะครับเพราะเพราะปรากฏว่าสิ่งที่เราไปเห็นนะครับคนมันแน่นมากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไปถึงเนี่ยผมจำได้นะพวกเราไปอยู่กันข้างบนเนี่ยประมาณยี่สิบคน แต่คราวนี้เหรอครับพอขึ้นไปถึงแค่รถติดนัวเนียแล้วพอขึ้นไปถึงผมว่าคนเป็นพันมันแน่นมากเพราะหน้าที่ของผมคือ บรีฟให้กระชับว่าตรงไหนที่ต้องไปดูและอย่าพลาดนะครับเนื้อหาสาระสำคัญแล้วท่านก็เชิญไปดูไปกับมัคคุเทศก์ประจำกลุ่ม ผมก็ต้องบรีฟให้กับสามกลุ่มนะครับแอมเบอร์ฟอร์ดเนี่ยพอขึ้นไปถึงนะครับป้อมปราการของอินเดียทุกแห่งนะครับผมก็พยายามชี้บอกว่าเห็นไหมมันเลี้ยวคดเคี้ยวหมดเลยตอนที่จะเข้ามันไม่ได้เข้าประตูได้ตรงนะมันต้องคดเคี้ยวถามว่าทำไมต้องคดเคี้ยว อันที่หนึ่งก็คือเพื่อให้ผู้บุกรุกเนาะพอมาถึงแล้วมันต้องชะลอ จังหวะชะลอนี่แหละครับทำให้เขาช้า พวกถ้ารักษาเมืองใช่ไหมอยู่ข้างบนก็ได้ ขว้างหอกหรือจะเทกรวดทรายจะ ราดน้ำร้อนอะไรเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการชะลอข้าศึกมันจะมีรอยเลี้ยวเนี่ย สามสี่ เลี้ยวก็แสดงว่ากว่าจะไปกันถึงเนี่ยผมว่าล้มตายกันเยอะแล้วครับถ้าเป็นผู้มาไม่ดีมีหนำซ้ำบานประตูเราจะเห็น หัวเป็นหัวเหล็กแหลมๆถามว่าเอาไว้ทำไมเอาไว้ถ้าช้างจะชนเนี่ยช้างหัวแตกนะครับอันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่านี่คือระบบ defense ระบบป้องกันเมืองของเขามีอยู่ซึ่งในเมืองไทยเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้เราเห็นกำแพงเมืองก็ตรงเป้งตรงเป้งนะครับเข้าไปถึงก็จบเลยนะครับ พอเข้าไปถึงเนี่ยครับเอ่อข้างในเนี่ยมันเป็น เรียกเป็นสแควร์ใหญ่มากแค่เห็นอันนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้ว ช้างก็เดินช้างที่พาขึ้นอีกประตูหนึ่งนะก็เดินพา พาคนมาส่งโอ้ยบรรยากาศก็น่ารักแล้วมองขึ้นไปข้างบนก็เห็นโอ้นั่นไงตัวพระตำหนักราชวังในป้อมปราการแห่งนี้อยู่เหนือขึ้นไปอีกต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับโดยทางขึ้นเนี่ยเขามีวิหารซึ่งเขาไม่เปิดแต่เขาบอกตรงนี้เป็นวิหารพระแม่กาลี ทำไมต้องเอาพระแม่กาลีไว้ตรงนี้ก็เป็นผู้ปกป้องใช่ไหมถ้าใคร ประสงค์ร้ายเนี่ยนะครับแม่กาลีก็จัดการก็ เดินขึ้นบันไดผ่านวิหารพระแม่กาลีพอโผล่พ้นบันไดนะครับก็เจอใช้คำว่าอะไรดีเพราะว่าท้องพระโรงแล้วกันท้องพระโรงที่นี่นะมีความพิเศษคือแน่นอนส่วนใหญ่เนี่ยในอินเดียเราแกะด้วยศิลาทรายแดงแต่มีความพิเศษคือช่วงล่างกับช่วงบนเนี่ยแตกต่างกันช่วงบนเนี่ยเอาเป็นศิลปะแบบมหาราชาของอินเดียนะครับของเอ่อคนอินเดียแต่ช่วงล่างเนี่ยเป็นลวดลายแกะสลักแบบ โมกุล แบบอิสลามแบบโมกุลก็ยืนยันว่า ซึมซับ วัฒนธรรมแบบโมกุลด้วยและแบบแบบอินเดียโบราณด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นท้องพระโรงไม่ได้ใหญ่มากนักแต่ก็จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่ถ้าใครมาก็ต้องมาเข้าเฝ้าออกว่าราชการนะครับออกจากท้องพระโรงเดี๋ยวผมต้องชี้ทุกคนบอกว่าทุกคนเนาะบานประตูนั้นเนี่ยคนรอกันแน่นเลยนะอย่าพลาดนะครับก็คือเข้าไปที่บานประตูใหญ่เพื่อเข้าพระราชฐานชั้นในมีพระพิฆเนศอยู่ข้างบนแล้วเข้าไปก็เลี้ยวอีกนะครับหลักการคือผู้บุกรุกเป็นเรื่องข้างบนของท้องพระโรงเนี่ยมีมีผนัง หินอ่อนที่เขาฉลุผมใช้คำว่าฉลุเป็นผนังเหมือนกับลูกไม้อันนี้ให้พวกนางในซึ่งอยู่ข้างแต่ชั้นในออกมาข้างนอกไม่ได้ได้เห็นเหตุการณ์ข้างนอกจุดนั้นเป็นจุดที่ทุกคนต้องขึ้นไปเพราะจะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากเพราะมันจะเห็นโปร่งสวยแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยก็เป็นพระราชฐานข้างในมีสุขนิวาสเป็นที่ประทับนะครับแล้วมีที่ประทับเป็นพระตำหนักซึ่งเขาประดับกระจกนี่จุดเด่นของ Amber Bird คือเขาประดับกระจกแล้วก็วาดรูปเป็นสีสันสวยมากแล้วมีห้องห้องหนึ่งนะครับ เขาวาง กระจกไว้เนี่ยให้ ให้วางเทียนดวงเดียวแล้วจะสะท้อนวิบวับวิบวับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมเข้าไปถึงข้างใน แต่ปีนี้เขาห้ามหมดแล้วเขาบอกว่าคนเยอะเกินเข้าไปแล้วเสียหายก็เลยอดเข้านะครับอันนี้คือท้องพระโรงข้างในที่ไม่อยากให้พลาดแล้วก็นอกนั้นแล้วก็เที่ยวซอกแซกสารพัดอย่างนะครับออกจาก Amber Fort เราก็ไปแวะที่ฮาวามาฮอลก็คือวิหารลมนะครับจริงๆตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปจอดข้างหน้าแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรก็ช้อปปิ้งแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยนอกจากเป็นแขกพิเศษเขาก็เลยไป ปิดคาเฟ่บนดาดฟ้าฝั่งตรงข้ามให้ขึ้นไปแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปเห็นจากยอดเหนือฮาวามาฮาวสีชมพูสวยมากนะครับอันนี้ก็เป็นที่สองถ้าท่านไปก็อย่าลืมนะครับลองหาคาเฟ่มันมีหลายคาเฟ่มากที่อยู่บนดาดฟ้าไปลัดเลาะถามเอาก็ได้นะครับไม่กินเขาก็ไปขอถ่ายรูปก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาจุดที่สามลืมเดี๋ยวเวลาหมดก็คือไปที่ City Palace งานนี้เนี่ยเขาปิด ปิดพระราชวังชั้นใน จัดดินเนอร์นะครับแล้วก็เปิดพระตำหนัก ชั้นบนให้เข้าไป ชื่นชม วันนี้เรียกว่าจัดแบบอลังการมากเพราะว่ามีการติดไฟมีตามประทีปมีการจัดดอกไม้สดนะครับแล้วมีขบวนแห่ต้อนรับแบบรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับอันนี้ทางคณะที่ไปเขาให้แต่งชุดแบบนุ่งสารีเป็นแบบสมมุติเป็นมหาราชามาเยือนอ่ะโอ้โหแต่ละคนที่แต่งตัวกันแบบสุดๆผมเนี่ยก็ ไม่ถึงกับเป็นมหาราชาแต่ก็แต่งตัวให้เป็น บุรุษอินเดียนะครับ คนหนึ่งด้วยก็ก็สบายดีนะครับเพื่อจะไปส่วนนายเดี่ยวเนี่ยเขาเขาเป็นพระเอกใช่ไหมเขาเขาทำชุดให้พระเอกแต่งแบบเป็นพระเอกเลยเพราะมีคนอยากถ่ายรูปกับเดี่ยวมากผมเนี่ยไม่มีใครเขาถ่ายรูปหรอกเขาก็แค่ฟังเรื่องราวก็โอเคนะครับขอบคุณคุณหมอในในพระราชวังชั้นในเนี่ยผมมี สองสาม เรื่องที่อยากจะเล่าอันที่หนึ่ง เราพบว่าองค์มหาราชาเนี่ยและทายาททุกวันนี้เนี่ยยังมีความหมายนะครับเพราะว่า เจ้าฟ้าหญิงแอนเนี่ยก็เสด็จมาที่นี่หรือแม้กระทั่ง พระราชินีองค์ปัจจุบันของเจ้าฟ้าชายชาลส์เนี่ยก็เสด็จมาที่นี่แล้วก็ถ่ายรูปติดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเอาว่ามหาราชาแม้จะเป็นมหาราชาที่ไม่ได้เป็นประมุขของประเทศแต่ยังมีสถานะ เป็นเสมือนตัวแทนที่ประมุขของหลายประเทศก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมุขของอังกฤษ อันนี้ก็เป็นที่สุดนะครับ อันหนึ่งแล้วอันที่สองเนี่ยนะครับได้ไปที่ห้องสีฟ้าซึ่งอยู่ชั้นบนอันนี้เป็นห้องที่ มหาราชาใช้ในการต้อนรับหรือทำพิธีกรรมเขาเปิดให้เราเข้าไปถ่ายผมเนี่ยก็เข้าไปถ่ายรูปผมก็เลยไหนๆนะนั่งท่ามหาราชลีลาดีกว่าโอ้เท่อันที่สามเนี่ยตอนจัดเลี้ยงนะครับเขาก็จัดเลี้ยงแบบใช้คำว่าไงเนี่ย จัดเลี้ยงในท้องพระโรงอ่ะท้องพระโรงนี้เนี่ยมี หม้อน้ำนะครับที่กินเนสเขาเรคคอร์ดว่าเป็นหม้อน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหม้อน้ำทำด้วยเงินนะครับจำไม่ได้แล้วใช้เหรียญเงินกี่หมื่นกี่แสนเหรียญนะครับทำถามว่าทำทำไม ทำเพื่อตอนที่มหาราชาเนี่ยนะครับต้องต้องนั่งเรือเพื่อที่จะไปร่วมงาน บรมราชาภิเษกของพระเจ้าอยู่หัวคิงองค์หนึ่งของอังกฤษผมจำไม่ได้ที่มหาราชาจากชัยปุระจะไปเนี่ยมหาราชาต้องดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคา เพราะฉะนั้นต้องเตรียม หม้อน้ำขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำให้มหาราชาเนี่ยเดินทางไปในเรือกว่าจะถึงแล้วประทับอยู่ที่นู่นก็มีพอจนเดินทางกลับมาโดยเรือมาถึงอินเดียเนี่ย มีน้ำจากแม่น้ำคงคาให้ดื่มอ่ะเขาทำไว้สองใบใบเบ้อเร่อเลยนะครับเป็นหม้อน้ำที่ Guinness Book Record ว่าเป็นหม้อน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นหม้อน้ำที่ทำด้วยเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันที่ไปคราวนี้วางอยู่ใบเดียวเพราะอีกใบเนี่ยเอาไปจัดแสดงที่ไหนที่อังกฤษนะครับแล้วก็เอากลับมาซ่อมแต่ใบนี้ใบเดียวก็สุดๆแล้วล่ะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่ไปเที่ยวมีเรื่อง ซึ่งสืบเนื่องจากการไปเที่ยวมีเรื่อง จัดเที่ยวมีเรื่องเนี่ยผมผมเอามาออกเที่ยวมีเรื่องให้กับท่านทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ทราบว่าหลายคนเนาะจะไปไหนก็มาค้นแล้วเอาไปฟังแล้วก็ไปตามรอยให้ครบนะครับอย่าขาดหรือไม่เก็บประเด็นเพื่อไปบอกเล่ากันต่อว่าโอ้ยมีโน่นมีนี่มีนั่นอันนั้นก็เขาฟังแล้วเขาก็เอาไปเที่ยวนะครับมีบางคนนี่นะครับฟังเป็นซีรีส์เลยนะบอกผมว่าเพิ่งฟังซีรีส์สุวรรณภูมิจบต้องตามมันทุกที่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ยิ่งกว่านั้นอีกครับ ปรากฏว่าบริษัทท่องเที่ยว ก็เอาไปใช้แล้วไม่ใช้อย่างเดียวครับ ให้ผมไปด้วยเลยนะครับช่วยไป ทำให้ เที่ยวของเขาอ่ะมีเรื่องอย่างที่ผมเอามาเล่ามีเรื่องทาง Thai PBS Podcast กับท่านผู้ฟังดูแล้วน่าสนุกดีนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะครับอยากจะชวนผมไปด้วยก็ยินดีนะครับแต่ขอให้ผมว่างแล้วกันนะครับนัดนี้เนี่ยไปกัน สองสาม วันนะครับก็พอไหวอินเดียเนี่ยถ้าเข้าไปก็ต้องไปสามเหลี่ยมทองคำคือไปเดลีชัยปุระแล้วก็ไปอัคราคือทัชมาฮาลคณะนี้เข้าไปแค่สองเหลี่ยมครับคือไปที่ชัยปุระบินตรงนะครับแต่ถึงตอนสี่ทุ่มเข้าที่พักตื่นเช้าเที่ยวชัยปุระหนึ่งวันนะครับเต็มที่เนี่ยแหละครับนอนพอตื่นเช้านั่งรถนะเพื่อที่จะไปอัครานัดหน้าเราไปอัคราไปทัชมาฮาลกันนะครับก็นั่งรถไปถึงนั่นก็ ห้าหก ชั่วโมงก็เกือบวันแล้วครับนั่งรถไปอยู่ที่นั่นหนึ่งวันหนึ่งบ่ายกับหนึ่งเช้าแล้วก็นั่งรถกลับก็มาทันขึ้นเครื่องนะครับเพื่อกลับเพื่อกลับกรุงเทพเครื่องก็ออกราวๆห้าทุ่มมาถึงกรุงเทพตีสี่ตีห้าตกลง ไปนอน สามคืน ก็โอเคสบายดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากใครสนใจไปเองก็ได้นะครับฟังผมแล้วไปเองหรือจะชวนไปแต่เส้นทางนี้ไม่ต้องแล้วล่ะครับผมเล่าสองรอบแล้วนะครับส่วน เดลีนะครับถ้าหากจะไปเนี่ยจาก อัคราไปเดลีก็นั่งรถประมาณห้าชั่วโมงนะครับหรือจะนั่งรถไฟทุกวันนี้มีรถไฟด้วยนะครับเดลีอัคราดูเหมือนรถไฟสองชั่วโมงเองก็ไปอยู่เดลีได้ก็มีที่ให้เที่ยวก็ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเป็นเที่ยวมีเรื่องที่ ชัยปุระ อีกครั้งนะครับแล้วคัดหน้าไปพบกันนะครับกับกับที่ทัชมาฮาลอัครา ครั้งนี้สวัสดีครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา